สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้ เหมียวจะพาเพื่อนๆมาดู กล่องที่เป็นเหยื่อนะคะ ก็จะมี ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้เรียก spoon นะคะ มันก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆกับ แหนบถอนขน ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อย ก็จะเรียก Spooner Dare Devil ตัวนี้นะคะ เพราะมันมีรูป ปีศาจอยู่เนี่ย อย่างนี้จะตกปลาได้ปลาตัวใหญ่ แล้วก็จะมีหลายขนาดนะคะ แล้วก็มีหลายสี
What's he wearing? He's wearing sweats.
ตัวนี้ก็แตกต่างนะคะเพราะว่า
He's got nice teeth.
ตัวนี้ เวลาพอเราตกไปตรงที่มันมีพวกวัชพืชเยอะๆเนี่ย มันจะไม่ติด เพราะว่านี่มันเป็นเบ็ดเดียว เบ็ดอันเดียวเห็นไหมคะ อันนี้มัน เหมือนกับมันทำให้ต้นไม้วัชพืชของน้ำเนี่ยมันไม่เกี่ยวติดกับไอตัว เบ็ดของเราอะค่ะ นี่ก็ยังเป็นอยู่ใน spooner เหมือนกันนะคะ เพราะพวกนี้มันจะ ติด ถ้าหากว่าเราไปที่มันรกๆหน่อยนะคะ เป็นวัชพืชก็จะติด พวก spooner นี้ข้างหลังไม่มีสีนะคะ มีแต่ฝั่งเดียว ทาสีฝั่งเดียว ค่ะอันนี้ก็ เป็น spooner ทั้งหมดนะคะ ต่อมาก็ มาดู spooner อีกชนิดหนึ่งที่เป็น spooner ของ เป็น spoon ชื่อ Cast Master นะคะ ก็ คือเป็นตัว แท่งอลูมิเนียมเลยอะค่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นสามห่วงเหมือนเดิม เอ้ย แล้วตรงนี้ก็ พอเราใส่ swivel เข้าไปก็ฝั่งด้านนี้ก็ต่อกับสายเอ็นเราอะค่ะ ก็จะแล้วแต่ขนาดมันก็จะหนัก spoon พวกนี้เป็น Cast Master ใช้นะคะ มันจะจมอะค่ะ เป็นเหยื่อที่จมน้ำ ต่อมาเราก็มาดู ตัว spinner บ้างนะคะ อันนี้ตัว spinner นี้เนี่ย จะเหมาะกับ ตกปลาตัวใหญ่อะค่ะ เพราะมันใหญ่มากประมาณครึ่งมือได้ค่ะ ครึ่งฝ่ามือ ก็เหมือนเดิมค่ะ เวลาอยู่ในน้ำตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเลยเรียก spinner อันนี้ก็เหมียวตั้งชื่อเองค่ะ ชื่อสยามเบตซื้อมาจากเมืองไทยอะ ค่ะ
Those were bought in Mayon.
นะซื้อมาจากในเชียงใหม่ค่ะอำเภอแม่ออน
They're bought Mayon.
มันสีมันสวยดีค่ะอันนี้ก็เป็นเหยื่อที่ลอยน้ำนะคะ มีสองห่วง ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวพุ่มเลยนะคะ
Don't film too much your hand too. Try to keep your hand out a little bit. Use your fingers the most if you can.
อันนี้ตัวต่อมาก็จะเป็น spinner นะคะ นี่ก็เป็น card spinner ทั้งหมด
Those are called Panther Martin spinners.
อันนี้ยี่ห้อแพส่วนมากจะ spinner นี่จะเป็นยี่ห้อของ Panther Martin นะคะ
And then the ones below it are called Mepps. See the ones down right there, the red one with the white?
แล้ว ก็ อันนี้
Those are Mepps.
ทาง Master Fishing เขาบอกว่ามีสองยี่ห้อค่ะ ของ spinner เนาะจะมียี่ห้อนี้ด้วย Mepps นี่เบอร์4นี่ Mepps เบอร์3เพื่อนๆสังเกตมันจะต่างกันนะคะ เห็นนี้มันไม่มีขนประดิษฐ์ อันนี้มันมี ขน
That's a rooster tail, the one you just touched.
Yeah.
That's, no, go back. That's a rooster tail right there you're touching. That's not Mepps.
อันนี้
You can slide that one down, and it's its own lure. It's not part of the Mepps family.
โอเค this is the
That's a rooster tail.
This is called rooster tail นะคะ
Rooster tail.
เพราะว่ามัน มีขน
Yeah, it's a really good lure.
This is อันนี้เรากลับมาที่ Mepps นะคะ นี่ Mepps เบอร์3 Mepps เบอร์ 4
And all those are Meps's. And the other one too on the right, that's Mepps.
And this is a Angler Mepps เบอร์3นะคะ
Even the one with the fish on it is Meps's. Except for the light fish, that's the Thai lure. This is Thai. That belongs with the Thai, and this is Mepps.
อันนี้งานประดิษฐ์ของเมืองไทยนะคะ ก็ซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปค่ะ และอันนี้ก็กลับมาที่ spinner เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของ spinner ทั้งหมด อันนี้ตัว rooster tail นะคะ ส่วน อันนี้เขาเรียก tiny crank bait สำหรับ tiny ก็แปลว่ามันตัวน้อย มันตัวเล็ก หรือไม่บางทีเขาก็เรียก baby crank bait ตัวเล็กมากเลยค่ะ ประมาณเท่า นิ้วโป้ง เล็บนิ้วโป้งเท่านั้นเองค่ะ นะคะ เรียก tiny crank bait ใช้กับ บ่อน้ำตื้นนะคะ น้ำไม่ลึก ก็ตกปลาได้ตัวเล็กๆอะค่ะ คิดว่าปลาหมอก็คงตกได้มั้งคะ ก็เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็ดูอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ตามเป็นแฟนเพจกันนะคะ เพจของเหมียวชื่อ เหมียว The Movie ในอเมริกานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเราใส่ แล้วเราก็ กลัดตรงนี้เข้าไป นี่ค่ะ แล้ว นี่ก็เวลานั้นเราก็ มันก็จะเป็นแบบนี้สำหรับที่ สามห่วงนะคะ ตรงนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ นี่ก็เป็นสายเอ็นของเราค่ะ ตรงห่วงตรงนี้ ห่วงนี้ก็เป็นสายเอ็นนะคะ อันนี้คือเรียก spooner นะคะ ตรงนี้จะเป็น spooner ทั้งหมด swivel นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือ swivel ทั้งหมด คล้ายๆกับเข็มกลัดนะคะ เวลาเราใส่แล้วก็ เกี่ยวตรงนี้ค่ะ เข้าไปแบบนี้ ที่หัวตรงนี้นะ
He's got legit two number one receivers outside, two legitimate slot players
เดี๋ยว
They have so many targets, so many weapons, two legitimate running backs. Then they add a tight end who fills in for Maxx Williams. I mean, they've
เนี่ยค่ะ